เดี๋ยวอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะมาชิกวันนี้จะมาทำฮอร์โมนขายหน้าไปหน่อย วันนี้จะมาทำฮอร์โมนไข่ นะคะเพื่อดูแลต้นไม้นะคะเพิ่ม ดอกออกผลก็จะประกอบด้วยไข่ไก่3 ฟองนะคะ ยาคูหรือพวกเครื่องชูกำลังก็ได้นะคะ2 ขวดถ้าเป็นยาคูก็3 ขวดนะคะเพราะยาคูมันน้อยน้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าได้ทรายแดงมากกว่านี้ก็จะดีนะคะ ผงชูรสนะคะเราจะประกอบด้วย3สิ่งนี้ แล้วเราก็จะเท ไข่ ลงไปนะคะ ตามด้วย2 ขวดเลยนะคะหมดเลยนะ เพื่อเร่งดอกอย่างดอกแคนตัสของดิฉันที่วันบะที่ออกดอกเยอะมากเนี่ยก็เพราะว่าเราจะ ใช้ปุ๋ยไข่ นะคะ สิ่งหนึ่งก็ที่เขา จะขาดไม่ได้ก็คือ ผงชูรสนะคะ เราก็เทส่วนผสมอันนี้ก็จะใช้แค่ครึ่งเดียวพอนะคะ เพราะว่าเรามีเป็นร้อยแล้ว แล้วเราก็ ตีให้เข้ากัน ตีจนกระทั่งน้ำตาลทรายแดงเนี่ยคิดว่ามันละลายแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ เอามาเทใส่ขวด ไว้ นะคะก็โอเค เพราะแล้วเราจะใช้เขย่าเอาในแต่ละวันนะคะ อันนี้ก็ดิฉันจะเทใส่ในขวดไวน์เพราะว่าความมืดของขวดไวน์เนี่ยจะเก็บคุณภาพของไข่ได้ดี เราก็จะเท ไปนะคะน้ำตาลทรายอย่างนี้นะคะ พอดีเต็มขวดนะคะ ทุกเช้า เวลาเราปิดฝาเนี่ยนะคะ ดิฉันเอาฝาไว้ที่นี่เราก็อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะปิดฝาไม่ต้องแน่นนะคะเพราะว่า พอมันเกิดแก๊สแล้ว ถ้าตอนเช้าคุณเปิด แน่นแล้วมันจะบึ้งใส่หน้าคุณ เราก็จะปิดฝาพอคลายแต่ตอนนี้เราปิดแน่นก่อนนะคะเพื่อเราจะเขย่า อันนี้อีกที เขย่าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้7 วันแต่ทุกๆวันคุณจะต้องเปิด ฮอร์โมนไข่เนี่ยนะคะทุกเช้าคุณก็จะต้องเปิดฝาอย่างนี้นะคะเปิดคุณไม่ปิดแน่นนะคะคุณก็จะเปิดฝานิดนึงแล้วคุณก็เขย่าหรือคุณจะใช้ไม้เขย่าก็ได้แต่ถ้าคุณเปิดแล้วเขาคายออกเสียงเขาจะฟู่ออกแล้วก็ปิดแน่นได้แล้วเราก็เขย่า อย่างนี้นะคะเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยทุกวัน7วันนะคะ หลัง7วัน ฮอร์โมนไข่เนี่ยจะใช้ได้เลยโดยใช้ส่วนผสม1ช้อนโต๊ะนะคะ ด้วยน้ำ1ลิตร หรือ2ลิตรแล้วแต่ ถ้าคุณใช้ฉีด ที่ใบ ที่ก้านใบอย่างเช่นฉันตอนนี้ฉันปลูกเชอรี่นะคะ เชอรี่แตกใบมากเลยฉันลดฮอร์โมนไข่ซึ่งโตเร็วมากจนเจ้าของที่ขายไข่ต้นบอกว่าอุ้ยเชอรี่คุณทำไมโตเร็วนะคะก็เพราะเราฉีดฮอร์โมนไข่ให้เขานะคะแล้วก็ดอกแคมตัสก็จะออกดอกเร็วมากออกดอกแบบ แข่งกันออกดอกเลยนะคะ ดังนั้นฮอร์โมนไข่เนี่ยเราจะเก็บเอาไว้7วันหลัง7วันถึงจะใช้ได้ เมื่อใช้ที่บอกจำนวนก็คือ1ช้อนโต๊ะบวกด้วยน้ำ2ลิตรเราก็คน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  คุณจะใช้รดที่โคนต้นก็ได้หรือใช้สปริงเกอร์ฉีดนะคะ ที่ใบที่กิ่งก้านเขานะคะและทุกวันก็ยังต้องเขย่าขวดทุกวันนะคะ ถ้ารู้สึกคือจริงๆแล้วถ้าส่วนผสมของเราพอดีนะคะ ฮอร์โมนไข่นี่จะมีกลิ่นหอมมากจะไม่เหม็นเน่าเลยแต่ถ้าเราไม่ได้คนนะคะ เราไม่ได้เขย่าเขาทุกเช้าไข่ก็จะเน่าได้นะคะก็ไข่พอไข่เน่ามันก็จะมีกลิ่นอันเนี้ยกลิ่นจะหอมมากนะคะเพราะว่ามันมี อะไรนะคะไอ้พวก อย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้โฆษณาให้เขานะมันจะมีหอมอยู่แล้วแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แค่นี้เราก็ถ้าคุณ ไม่ได้ซื้อพวกนี้ก็คุณก็ใช้พวก ยาคูหรือไอ้พวก นมเปรี้ยวอะค่ะ3ขวดไข่3ฟอง4ฟองแล้วแต่ปริมาณที่คุณ ต้องการแต่ไม่เกินกว่านั้นนะคะคือ1ขวดอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ได้เป็นเดือน แล้วเราก็ฉีดไปนะคะแต่ถ้าเผื่อคุณไม่ผสมมากเนี่ยมันจะเข้มข้นมากต้นไม้อาจจะเหี่ยวเฉาได้นะคะดังนั้นสิ่งที่เราทำเราผสมเองเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยแล้วนะแล้วเราก็ใช้อันนี้ค่ะฉีดต้นไม้ดอกไม้ก็จะงดงามอย่างที่ ดิฉันถ่ายคลิปแคนตัสของดิฉันเนี่ยนะคะขอบคุณค่ะสมาชิก เช้านี้มาถ่ายอีชินับชินนะคะ ปกติเขาจะบานกลางคืนแล้วบานเต็มดอก แต่เที่ยวนี้เขา บานไม่เต็มที่นะคะ นี่ตอนนี้8 โมงเช้าแล้วก็ยังไม่บานเต็มที่ อาจจะเป็นเพราะ คุณเห็นไหมคะ ข้างท่อนนี้ค่ะ หัวเขาไม่สมบูรณ์เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วนี่เขาจะบานกลางคืนเลย บานให้เห็นจนถึงคล้ายๆดอก โลวิเวียสีขาวนะคะ ที่ถ่ายทำไป ตอนนี้เขาก็มาบานเอาเนี่ยหายสายแล้วก็ยังไม่บานหมด ก็เลยรอเขาอยู่นะคะ ส่วน ถังทอง นางก็ออกสีเหลืองสวยงามนะคะ แล้วก็แมนชูแมน ส่วน ยิมโนก็เตรียมจะบานนะคะ เล็กๆน้อยๆเราจะมีของบาน ฉะนั้น เราก็จะมาดู โลวิเวียของเราว่าจะบานเต็มที่กี่โมง แต่จริงๆแล้วไม่อยากให้ออกแดดนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ โลวิเวียที่สีขาวอะ ยังอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ขอตกละ นะคะ <laughs> ทางสภาพสัจธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้ก็คิดว่าบานแล้วก็คงจะขอตก อันนี้ต้องมาช่วยเอาไม้ค้ำยัน ไม้ตะเกียบค้ำยันเอาไว้ให้ดอกเขาตั้งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกแคนตัสที่เราใช้ฮอร์โมนไข่ไปฉีด ที่ หน่อของเขา ตอนที่เขายังไม่ออกดอกนะคะ เราก็จะฉีดไปที่หน่อของเขา เราจะใช้สปริงเกอร์อย่างเงี้ยค่ะ ฉีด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 ไปนะคะ ตอนเช้าๆ อันนี้ไม่มีน้ำนะคะ ทำให้ดู ฉีดฉีดฉีด ตอนนี้ก็ไม่มีดอกนะคะ เราก็จะฉีดฉีดฉีดไป พอฉีดไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยค่ะ ดอกเขาก็จะขึ้นกันมานะ เป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ตุ่มๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็หรืออย่างพวก อิชินอปชินอย่างเงี้ยก็เรียกว่า The Queen of Cactus นี่ก็จะออกดอกสวยงามนะคะ ถังทองก็จะออกดอกเร็ว อิชินอปชิน แมนชูแมนนะคะเฟอโรก็จะขึ้นออกดอกนะคะ หรือเฟอโรเนี่ยก็จะออกดอกใช่ไหมคะวีเวียที่บานไปแล้วนะคะ คุณจะเห็นไหมมันบานคืนเดียวแล้วมันก็ คอตกเลย ที่เราใส่ทำนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ ก็จะออกมาอีก2 3นะคะ เนี่ย3เห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็จะได้รับ ฮอร์โมนปุ๋ย คือปุ๋ยจากไข่ฮอร์โมนที่เราทำเนี่ยดีกว่าเราซื้อมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นบัญญานัมเนี่ยค่ะ เขาจะออกดอกตลอด อันนี้คุณจำคลิปได้ก็คือเขาเพิ่งบานไปแล้วก็ บานแล้วก็โรยไปแล้วก็ออกใหม่แล้วนะคะสองหัวนี่ค่ะ มองเห็นนะคะ ก็จะเป็นสองสองสองจะออกตลอดนะคะ อันนี้ก็เตรียมออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย หนุยหนุยขึ้นมา อันนี้ก็จะออกดอก พวกนี้จะออกดอกตลอด หมวกสังฆราชก็จะออกตลอดต่อเนื่อง พอเราดึงออกไปเขาก็จะออกนะคะ เราก็จะลดได้แม้กระทั่งหน่อที่เราเพาะพวกนี้เราก็จะ ฉีดสปริงเกอร์ ก็จะฉีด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 อย่างเงี้ยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะฉีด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 ไป เพราะฉะนั้นแคคตัสของเราก็ จะงามค่ะ เนี่ย ผลพวงจากการใช้ฮอร์โมนไข่ที่เราทำเองค่ะก็จะงาม คราวนี้ นี่เราพูดถึงต้นเชอรี่ที่ดิฉันซื้อต้นเข้ามานะคะ ต้นละ199 บาท ซื้อมาเมื่อวันที่ 24 มีนาคม นะ66 แล้วก็ปลูกเมื่อเวลา 17:45 ของมาส่ง ของค้างอยู่ ปลูกแล้วเราก็ เท่ากับ 24 มีนาเมษา 1 เดือนกว่าๆต้นโตขนาดนี้ดิฉันก็ส่งรูปไปให้เจ้าของสวนเขาดู เจ้าของพันธุ์นะคะ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยไม่เกิน 8 เดือนก็จะออกลูกแล้วดิฉันก็หวังในใจเหลือเกินเพราะเป็นคนชอบกินเชอรี่มากนะคะหวังในใจเหลือเกินว่าคงได้กินเชอรี่ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นของที่ เขาได้ปุ๋ยจากฮอร์โมนไข่นะคะ แคนตัสอื่นๆเนี่ยก็จะงาม อันนี้ก็เป็นดาวล้อมเดือนนะคะอันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะเนี่ยออกมา ดาวล้อมเดือนเนี่ยเป็นแคนตัสต้นแรกที่ดิฉันเลี้ยงนะคะ ดิฉันเป็นคนกลัวหนามแคนตัสมากทุกวันนี้ก็ยังโดนหนามอยู่บ่อยๆเลี้ยงมาด้วย เขาแถมมาไปซื้อต้นไม้แล้วก็แถมแคนตัสมาต้นเล็กๆหน่อนิดเดียวเองค่ะ ประมาณ30 บาทก็เอามาเลี้ยงหลังจากนั้นเราก็จะมีแคนตัสแล้วก็ซื้อโรงเรือนเลยนะคะแล้วก็เริ่มศึกษา ที่จะทำฮอร์โมนไข่เอง เลี้ยงเองกราฟเองนะคะอย่างเช่นเนี่ยกราฟเองได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ รวมทั้งกระถางอื่นๆที่เรา ฉีดด้วยฮอร์โมนไข่ นางก็จะออกดอกเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ขอขอบคุณ ที่ได้ดูแลต้นไม้แล้วก็ออกดอกออกผลให้ชื่นใจ ถ้าสมาชิกท่านใดปลูกดอกไม้ใบหญ้า แล้วเขาออกดอกให้เราชื่นใจ ต้องมีความสุขในชีวิตชนิดหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดียามเช้าวันที่2พฤษภานะคะ วันนี้ขอทุกคนมีโชคมีลาภถ้าคนชอบเล่นนะคะ ก็จะโชว์ดอก อิชินอกชินกับ โวโรวิเวียนะคะ ที่บานเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนจนถึงตอนนี้ ใกล้9โมงนะคะ ก็บานอยู่นะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เรามีความรักเข้ามากนะคะ ก็เอาไว้ดูเล่นนะคะ บัวสวรรค์นะคะ พอเจอฝนมาวันสองวันก็ออกดอกเลย ออกมาเป็นชุดที่2แล้วชุดแรกไม่อยู่บ้านก็เลยไม่เห็นเขานะคะ วันนี้ฟ้าก็ครึ้มๆก็เกิด มีการ ครึ้ม เราก็ต่อว่าว่า เอ๊ะทำไม สีเหลืองไม่ออกดอกนะ เขาก็ออกมาแล้วเนี่ยคะกำลังจะบานอีกอ่ะ อีก 2-3 ดอกเนี่ยค่ะ ต่อว่าเขาว่าปกติสีเหลืองเนี่ยเขาจะออกมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ออกน้อยแน่ วันนี้ออกดอกให้ชื่นใจแล้ว ขอบคุณมากนะจ๊ะ